สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทุกขลาภของทักษิณ มาสรุปสถานการณ์การบ้านการเมืองสักหน่อยครับ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระไปเรียบร้อย ฉะนั้นก็เป็นอันจบไม่มีคำว่าญัตติเถื่อน ที่เหลือคือการเดินหน้ากำหนดวันอภิปราย จะวันไหนกี่วันก็ว่ากันไป ไม่ใช่สาระสำคัญสักเท่าไหร่ แต่ประเด็นใหญ่อยู่ที่ เมื่อฝ่ายค้านยื่นญัตติฟอกนายกและรัฐมนตรีรวม สิบเอ็ด รายแล้ว ก็ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจให้ครบทั้ง สิบเอ็ด คน หากจำกันได้ อภิปรายคราวที่แล้วช่วงท้ายๆ ฝ่ายค้านปล่อยผี รัฐมนตรีบางคนแทบไม่ได้แตะ เพราะปัญหาจากการบริหารเวลาของฝ่ายค้านเอง หรืออาจมีเหตุผลอื่นที่บอกไม่ได้ ฉะนั้นคราวนี้ไม่ควรจะเกิดซ้ำรอยอีก ไม่เช่นนั้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลที่เข้มข้นสุดอาจจะเป็นเวทีหาผลประโยชน์ของนักการเมืองไปในที่สุด ใครไม่อยากถูกซักฟอกก็ต่อรองมา แบบนั้นมันจะพังทั้งระบบ ครับ ประเด็นตกค้างจากคำพูดของโทนี่ทักษิณชินวัตร รัฐมนตรีกล่าวในรายการ Care Talk Care Club House เรื่องเศรษฐกิจพังยับ ประยุทธ์รับมือไม่ไหว ที่ Facebook Fanpage แคร์คิดเคลื่อนไทย เผยแพร่ไปเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาต่อไปนี้ยากมาก เพราะเละเทะทุกจุด ไม่มีระบบอะไรดีเลย ทั้งระบบราชการ ระบบการศึกษา ระบบเศรษฐกิจไปหมดแล้ว ดังนั้นต้องมานั่งวางแผนนั่งทำใหม่กันทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่ารัฐบาลใหม่ได้แลนสไลด์มา แต่ก็เป็นทุกขลาภ เพราะตอนนี้เละหมดแล้ว ฟังแล้วงงไหมครับ มันพังขนาดนั้นเลยหรือ ลองแกะคำพูดดูนะครับ รัฐบาลใหม่ได้แลนสไลด์มา ทักษิณกำลังจะสื่อสารกับประชาชนว่า ต่อให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแลนสไลด์ และตั้งรัฐบาลได้สำเร็จก็เป็นทุกขลาภ เพราะปัญหาของประเทศอยู่ในขั้นเละเทะไปหมดทุกอย่าง ออกตัวตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้งกันเลยหรือ ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแลนสไลด์ได้เป็นรัฐบาลแต่แก้ปัญหายากๆที่ทักษิณบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์ขี้ทิ้งไว้ไม่ได้ก็ไม่ควรอาสามาทำงานการเมืองครับ ชนะแลนสไลด์อำนาจอยู่ในมือเห็นเห็นจะออกกฎหมายอะไรก็ได้แล้วบอกเป็นทุกขลาภได้ไง ขีดเส้นใต้ร้อยเส้นนะครับงานการเมืองเป็นงานอาสาไม่ใช่บังคับ เมื่ออาสาเข้ามาจะบอกเป็นทุกขลาภไม่ได้ เริ่มต้นคิดก็ผิดแล้วครับคงเป็นเพราะการทำงานการเมืองในความหมายของทักษิณอาจเป็นอีกความหมาย ไม่ใช่งานอาสาแต่คือการทำธุรกิจ แต่ประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนคิดไม่เหมือนทักษิณคือประเทศไทยผ่านจุดต่ำสุดของวิกฤตโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วฉะนั้นรัฐบาลหน้าที่จะมาปีหน้าจะทำงานง่ายกว่ารัฐบาลปัจจุบันมาก จากที่ทั้งโลกต้องปิดประเทศหลายๆเมืองต้องล็อกดาวน์กันเป็นเดือนๆธุรกิจพังระเนระนาดคนตกงานจำนวนมหาศาลโควิดเล่นงานไปทั่วป่วยตายนับล้านล้านมาวันนี้แข่งกันเปิดประเทศล็อกดาวน์แทบไม่มีให้เห็นภาคธุรกิจเดินเครื่องการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวการบินกลับมาแล้วผู้คนกลับมาทำงานเครื่องยนต์ทุกตัวสตาร์ทและเดินหน้าแล้วจะมีปัญหาก็เรื่องราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อสร้างปัญหาให้บางประเทศแต่ไม่ใช่ไทยแน่นอน ฉะนั้นการมองว่ารัฐบาลหน้าเข้ามาก็เจอทุกขลาภนั้นทักษิณกำลังกลัวว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีศักยภาพพอที่จะบริหารประเทศหรือเปล่า หรือไม่คุ้นชินกับการบริหารประเทศในยุคที่โลกเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ทักษิณบอกว่าการบริหารประเทศของรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีระบบอะไรดีเลยทั้งระบบราชการระบบการศึกษาที่ยังไม่เปลี่ยนตั้งแต่ระบอบทักษิณอยู่ในอำนาจ ระบบเศรษฐกิจที่มีปัญหาแน่นอนจากวิกฤตโควิดแต่ก็มีปัญหากันทั้งโลกไม่เฉพาะที่ประเทศไทย ฉะนั้นการบอกว่าไม่มีอะไรดีเลยดูจะเป็นการพูดที่ไม่รับผิดชอบอย่างน่าละอายที่สุด หรืออาจเป็นเพราะทักษิณไม่เคยบริหารประเทศช่วงโลกเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลทักษิณเข้ามาบริหารประเทศในช่วงเศรษฐกิจโลกขาขึ้น เริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตต้มยำกุ้ง รัฐบาลชวนหลีกภัยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวจากรัฐบาลก่อนพาประเทศเข้าโปรแกรม ไอ เอ็ม เอฟ ถูกด่าสาดเสียเทเสียว่าขายชาติออกกฎหมายขายชาติ สิบเอ็ด ฉบับ เมื่อรัฐบาลทักษิณเข้ามาก็ได้อานิสงส์จากกฎหมายขายชาติที่ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นมา ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบ ช่วงรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ วัฏจักรวิกฤตเศรษฐกิจโลกวนมาอีกรอบ เกิดวิกฤตซัพพลาย วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ กว่าจะกอบกู้กันได้ใช้เวลา สี่ถึงห้า ปี ช่วงบังเอิญรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เข้ามาในช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นเช่นกัน แต่ก็ล่มสลายไป เพราะพยายามนิรโทษกรรมให้นักโทษหนีคุกหนีคดีโกง จะเห็นว่ารัฐบาลระบอบทักษิณไม่มีประสบการณ์บริหารประเทศในช่วงที่โลกเจอวิกฤตรุนแรง ถามว่าต้มยำกุ้งวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์รุนแรงหรือไม่ คำตอบคือรุนแรงมาก แต่เมื่อเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิดและสงครามรัสเซียยูเครนบวกกันแล้ว ไม่ได้เศษเสี้ยวครับ วิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ไม่ถึงขั้นทำให้ผู้คนระดับรากล้ม แต่วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิด กระทบไปทั่วทั้งคนรวย คนจนโดนกันหมด ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องของชีวิตด้วย ฉะนั้นหากมองว่าปีหน้าเจอทุกขลาภ พรรคเพื่อไทยก็ไม่ควรอาสาเข้ามาทำงานการเมือง ปีหน้าที่ต้องเจอแน่ๆคือปัญหาด้านพลังงาน ราคาน้ำมันแพง แต่มันอยู่ในข่ายที่รัฐบาลบรรเทาให้ประชาชนได้ ไม่ถึงขั้นต้องปิดกิจการ ปิดประเทศเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน ครับ ทักษิณต้องการดิสเครดิตรัฐบาลประยุทธ์ ด้วยการบอกว่าสร้างปัญหาต่างๆไว้มากมาย รัฐบาลแลนด์สไลด์ต้องเข้ามาแก้ไข แม้จะยากก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงคือ รัฐบาลหน้าไม่ว่าใครเข้ามาก็ตาม ทำงานง่ายกว่ารัฐบาลปัจจุบันเยอะ และจะได้อานิสงส์จากผลงานของรัฐบาลปัจจุบัน เหมือนที่ทักษิณเข้ามาหลังประเทศผ่านพ้นวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ